วันนี้เอาใจสายกิน กาดประตูเชียงใหม่ตั้งอยู่ใกล้ๆประตูเชียงใหม่ มีของมากมายหลายอย่าง คนที่นี่ถ้าอยู่ใกล้ตัวเมืองก็ไปฝากท้องที่กาดแห่งนี้ได้นะคะ เริ่มจากด้านนอกกาดกันเลยนะคะ มีทั้งแผงผลไม้และดอกไม้ วางเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย ถัดกันมาไม่ไกลก็เป็นแผงขายอาหารป่าตามฤดูกาลที่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถด่วน แมงดานา ปูอ่อง ปลาตากแห้ง กบย่างก็มี ลิ้นฟ้า หน่อไม้ โอ้ย สวรรค์ของคนเมืองเลยทีเดียว เมื่อเราเดินเข้ามาภายในกาด ที่นี่มีอาหารมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเมืองหลากชนิด ไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม หมูทอด ตับทอด โอ้ย เห็นแล้วหิว ถัดมาใกล้กันเป็นร้านขายอาหารเมือง ตำมะเขือ ตำบะหนุน แกงบอน ยำผัก ยำเมี่ยง โอ้ย มาอีกได้อีก ถัดมาใกล้กันเป็นอ่อมไก่ อ่อมเนื้อ ลาบเมือง แกงฮังเล จะเอาอะไรดีล่ะเนี่ย หรือจะเปลี่ยนไปกินอาหารไทยบ้างก็ได้นะ ตบท้ายก็ต้องตามด้วยขนมหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน มีให้เลือกมากมาย ของหวานต่างๆก็มี งานนี้เอาให้เบาหวานขึ้นกันไปเลย ถ้าของในครัวที่บ้านขาด เราก็มาเลือกซื้อกันที่นี่ได้นะคะ